สวัสดีกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของที่ดินครอบครองปรปักษ์นะคะเผื่อท่านไหนที่ กำลังจะเจอสภาวะนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าคำว่าที่ดินครอบครองปรปักษ์อะค่ะมันคืออะไรนะคะ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงไหมคะโอเค ก็ในเรื่องของที่ดินครอบครองปรปักษ์นะคะ มันก็จะเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนมองว่า อาจจะมองใช้คำว่าอาจจะนะคะอาจจะมองว่าเป็นปัญหาใหญ่เนาะหรือบางคนอาจจะมองว่า เป็นการขโมยหรือเป็นการ หรือเรียกว่าเป็นโจรขโมยที่ดินอะไรแบบนี้ค่ะก็มีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ความเห็นนะคะ แต่ว่า ใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะในเรื่องของที่ดินครอบครองปรปักษ์อะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ หรือว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งอดีตและปัจจุบันค่ะซึ่งอดีตเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าการอยู่อาศัยของผู้คนหรือว่าจำนวนผู้คนหรือจำนวนประชากรในประเทศนะคะอาจจะยังไม่มากนักนะคะ เวลาไม่มากนักความหมายก็คือ ถ้าเทียบกับการเป็นเจ้าของที่ดินหรือที่อยู่อาศัยถ้าเทียบกับปัจจุบันนะคะทำให้อาจจะเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นได้ คือการครอบครองปรปักษ์ค่ะวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องนี้เผื่อจะได้เป็นแนวทางจะได้เป็นทางออก หรือจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันนะคะเผื่อท่านไหนมีที่ดินเก็บเยอะๆท่านไหนที่เป็นเจ้าของที่ดินหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แปลง ก็จะได้ป้องกันเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ในเรื่องของที่ดินนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ถูก ใครคนใดคนหนึ่ง มายื่นฟ้องร้องในเรื่องของการครอบครองที่ดินปรปักษ์ค่ะโอเคนะคะ มาดูกันค่ะว่าการครอบครองที่ดินปรปักษ์มันจะเกิดขึ้นในกรณีไหนบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่ากรณีที่ คนที่เขาอยู่อาศัยในที่ดินของเรา คือที่ดินของเราในที่นี้ก็คือเป็นเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโฉนดที่เป็นนส.4 จที่เป็นครุฑแดงอะค่ะ มันคือสิทธิ์เรา100%มันคือสิทธิ์เรา100%ความหมายก็คือว่าเราสมมติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินหนึ่งแปลงโฉนดหนึ่งแปลงแบบนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นสิทธิ์เรา100%ตั้งแต่บนดินใต้ดินเป็นของเราหมดเลย จะไม่มีใครมาจะเหมือนกับว่าสมมติเราสามารถที่จะยื่นกู้ได้ยื่นกู้แบงค์ได้อะไรแบบนี้เป็นสิทธิ์หลักทรัพย์ค้ำประกันได้ต่างๆนะคะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นสิทธิ์100%ดังนั้นในข้อที่เรากำลังจะพูดตรงนี้ก็คือจะเป็นกรณีที่เป็นเอกสารสิทธิ์ที่เป็นนส.4 จครุฑแดงเท่านั้นเองนะคะแต่ส่วนที่เป็นนส.3เป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาในการครอบครองน้อยกว่านี้นะคะซึ่งอันตรายกว่านะคะอย่างเช่น บางท่านบอกว่าเป็นที่ดินนส.3เป็นที่ดินภปท5หรือเป็นที่ดินอย่างอื่นแบบนี้ค่ะการครอบครองปรปักษ์อาจจะใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่า แต่อันนี้เป็นโฉนดที่ดินจะใช้เวลาในการครอบครองที่ยาวกว่า เพราะว่าก็ต้องมีหลักเวลาในการเก็บหลักฐานเวลาในการแสดงความเป็นเจ้าของแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ที่เราจะพูดในที่นี้ก็คือเป็นพูดใน2มุมนะคะ ทั้งมุมคนที่ไปอาศัยในที่ดินคนอื่นกับในมุมของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นๆนะคะ ทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะมีทั้งจุดดีและจุดด้อยนะไม่ได้มีจุด ดีและจุดด้อยหมายความว่า ในกรณีที่สมมุติว่าเราไปอยู่ที่ดินของใครบางคนแล้วเราอาจจะไม่ได้ทราบ หรือเราอาจจะทราบแล้วเราจงใจแบบนี้แหละค่ะหรือในมุมของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ข้อดีก็คือเราจะได้ป้องกันเอาไว้ว่าเราจะป้องกันวิธีไหนที่จะสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกรณี การครอบครองที่ดินปรปักษ์นะคะโอเคมาดูกันค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นในกรณีไหนบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะการครอบครองที่ดินปรปักษ์ก็คือความหมายคือการไปอยู่ในที่ดินของคนอื่นอย่างเปิดเผยอย่างจงใจนะคะคำว่าเปิดเผยและจงใจในความหมายก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าที่ดินแปลงนั้นไม่ใช่ของเราแล้วเราอยากจะได้ที่ดินแปลงนั้นหรือเรารู้อยู่แล้วหรือเราอาจจะรู้ว่ามันไม่ใช่ที่ของเราแต่เราอาจจะนึกถึงได้ว่าเอ้ยเขาไม่มาทำอะไรในเขาไม่มาเรียกร้องประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นหรือเขาอาจจะไม่รู้หรือเขาอาจจะลืมไปเราขอไปอยู่ดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งกรณีแบบนี้นะคะมันก็จะเกิด step ถัดไปหรือเกิดขั้นตอนถัดไปในเรื่องของการฟ้องร้องครอบครองที่ดินปรปักษ์นะคะทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งเมื่อวานมีจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะบังเอิญไปลงในช่องแอปแดงที่เกี่ยวข้องกับที่ดินครอบครองปรปักษ์ก็จะมีพี่ท่านหนึ่งโทรมาถามกรณีนี้คือเป็นการครอบครองโดยไม่เจตนานะคะเขาเรียกว่าเป็นความผิดสีขาวเนาะก็คือว่าพี่เขาไปซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่งมีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ4ไร่สมมุตินะคะมีเนื้อที่ประมาณ4ไร่แต่คราวนี้ในตอนที่ไปซื้อค่ะเจ้าของที่ดินอ่ะเขาชี้เขตให้แล้วแหละแต่ว่า เขาใช้การชี้โดยที่แบบเหมือนสมัยเวลาที่ซื้อที่ดินครั้งแรกอะค่ะใช้การชี้โดยที่คนซื้อคนหนึ่งคนจ่ายเงินคนหนึ่งแล้วคนชี้ที่เป็นเจ้าของที่ดินก็แบบอาจจะยังไม่มั่นใจในพื้นที่ของตัวเองความหมายก็คือจากที่ดินแปลงเดิมอาจจะเป็นแปลงใหญ่ประมาณ10ไร่สมมุตินะคะมีประมาณ10ไร่ แบ่งขายให้พี่ท่านนี้อยู่ประมาณ5ไร่แล้วอีก5ไร่ที่เหลือค่ะเขาถูกแบ่งออกมาเป็นแปลงละไร่ เสร็จแล้วเนี่ยคนชี้แนวอะค่ะก็ไม่มั่นใจเพราะว่ามันเป็นที่ดินผืนเคยเป็นที่ดินผืนใหญ่ใช่ไหมคะการชี้แนวเขตนะเขาไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นแนวตรงนี้หรือแนวตรงนี้อันนี้คือที่มาที่ไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าการชี้แนวเขตของเขาเนี่ยชี้ผิดไปทำให้จากเดิมอ่ะพี่เขาจะได้เป็นเจ้าของที่ดินคนซื้อใหม่นะคะเจ้าของที่ดิน5ไร่แต่บังเอิญคนชี้เขตชี้ไปรวบรวมไปถึงแปลงอีก1ไร่ทำให้สถานที่จริงหรือพื้นที่จริงที่เขาครอบครองอยู่ปัจจุบันเป็น6ไร่แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็อยู่สร้างบ้านตรงที่ดินที่มันเกินมา1ไร่นั่นแหละค่ะสร้างมาเป็น20ปีละโดยที่เจ้าของที่ดินก็ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรเลยเพราะว่าเขาก็มองว่าโอเคซื้อขายไปสายขายกันไปแล้วแล้วก็ที่ดินแปลงที่ติดกันเขายังไม่ได้ทำประโยชน์ใดๆยังปล่อยเป็นที่ว่างเปล่าอยู่แบบนี้แหละค่ะทำให้แบบว่าพอวันดีคืนดีพี่คนที่เขาซื้อที่ดิน5ไร่เนี่ยเขาจะทำการแบ่งที่ดินเพื่อจะให้ลูกอีก2คนคนนึงได้บ้านอีกคนนึงได้ที่ดินเปล่าไปก็เลยไปรังวัดพอรังวัดนั่นแหละค่ะปัญหาก็เลยเกิดขึ้นว่าเอ้าทำไมบ้านไม่ได้อยู่ในที่ดิน5ไร่ตรงนี้แหละค่ะมันก็จะเข้าเกณฑ์ที่สามารถที่จะเรียกร้องฟ้องร้องในกรณีครอบครองที่ดินปรปักษ์ได้แต่โอเค ก็เลยแนะนำเขานะคะให้ไปเจรจากับเจ้าของที่ดินคือขอซื้อไม่ต้องไปฟ้องร้องแล้วค่ะมันเจรจากันได้เนาะเพราะเรารู้จักเจ้าของแล้วเราไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ค่ะแต่เราก็สร้างบ้านในที่ดินของเขามาแล้วแบบนี้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่มันโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับการฟ้องร้องที่ดินครอบครองปรปักษ์อะค่ะคราวนี้มาดูหลักเกณฑ์ของเราค่ะว่าสำหรับใครที่แบบอาจจะเจอกรณีแบบนี้หรือใครตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่หรือท่านไหนที่มีที่ดินหลายๆแปลงค่ะก็จะได้รู้ไว้นะคะว่าการครอบครองปรปักษ์จะทำในกรณีไหนได้อย่างแรกนะคะก็คือว่า อย่างแรกเลยที่ทำได้ก็คือ กรณีแรกคือครอบครองทรัพย์สินของคนอื่น คือหลักเกณฑ์ที่บอกว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์นะคะต้องครบทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ ถ้าไม่ครบก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟ้องร้องหรือสืบพยานกันยาวหน่อยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องครอบครองที่ดินของผู้อื่น แล้วก็เป็นนสเป็นโฉนดครุฑแดง คือเราครอบครองหรือเราอยู่อาศัยนั่นเอง หรือเราทำมาหากินบนนั้นสร้างปลูกพืชปลูกผักอะไรบนที่ดินของคนอื่นนะคะ อย่างที่2คือ เปิดเผยคือหมายความว่าเราอยู่แบบไม่ได้หลบหลบซ่อนๆ คือเราก็อยู่ของเราไป มีบ้านก็โอเคสร้างบ้านได้ สร้างรั้วสร้างอะไรได้ปกติ แล้วก็คนอื่นเขาก็เห็นเหมือนสำหนึ่งเหมือนประหนึ่งว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นแบบนี้แหละค่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของการครอบครองโดยเปิดเผยนะคะ อย่างที่3เลยก็คือ ไม่มีการ ทะเลาะเบาะแว้ง คือไม่มีเจ้าของมาไล่ เราก็ไม่ได้เคยไปฟ้อง หรือเราก็ไม่เคยไปโวยวายกับใคร หรือข้างเคียงก็ไม่เคยมีปัญหากับเราแบบนี้ค่ะ คืออยู่อย่างเปิดเผยอยู่เสมือนหนึ่งว่าเป็นที่ดินของเราเองนะคะ ส่วนข้อที่4ก็คือมีเจตนา คำว่ามีเจตนาหมายความว่าเราอาจจะรู้ สมมตินะคะ คำว่าเราหมายความว่าเราที่ไปอยู่ที่ดินของคนอื่นนะคะ เราการที่เราไปอยู่ที่ดินของคนอื่นเราต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะตรงนี้มันไม่ใช่ของเรา แต่เราไปอยู่เพื่อเราจะอยากเป็นเจ้าของอยู่เพื่อจะแบบรอเวลา10ปีขึ้นไปแล้วไปฟ้องร้องแบบนี้ อันนี้คืออยู่อย่างเปิดเผยแล้วก็มีเจตนา แต่ว่าโอเคคำว่าเจตนาบางทีนะคะ อย่างพี่คนกรณีที่เรายกตัวอย่างไปอะค่ะ ถามว่าเขาเจตนาไหม เขาก็ไม่ได้เจตนา 100% เนาะ เพียงแค่เขาไม่รู้ว่าแนวของเขามันอยู่ตรงไหน เขาก็สร้างบ้านอยู่อย่างเปิดเผยแบบนี้นะคะ นี่ก็คือทีนี้คำว่าเจตนาหรือไม่เจตนาก็ต้องดูที่ต้องดูระยะเวลาต้องให้ระยะเวลาเนาะว่ามีใครมาโต้แย้งไหม มีใครมาบอกเราไหม หรือเราเคยมีการไปจ่ายภาษีหรือไปทำนู่นทำนี่หรือไม่แบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็ต้องใช้การดูที่หลักฐานดูถึงเจตนาเราที่แท้จริงด้วยนะคะ แล้วการที่เราจะรู้ได้ว่าเจตนาหรือไม่เจตนา ก็จะไปดูตอนที่ เมื่อเรายื่นฟ้องศาลนะคะ ว่าเราขอครอบครองที่ดินแปลงเนี้ยศาลก็จะมาสืบพยานหรือมาดูหน้างานจริงอีกทีนึงว่าโอเคเราเจตนาหรือไม่นะคะ ข้อที่5ก็คือครอบครองต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือสมมุติว่า ที่ดินตรงนี้การที่เราจะไปยื่นฟ้องเป็นครอบครองที่ดินปรปักษ์ได้ต้องอยู่ถึงประมาณ10ปีขึ้นไป ดังนั้นต่อเนื่องก็คือต้องอยู่ตั้งแต่ปีที่1ไปจนถึงปีที่10เลย มีหลักฐานชัดเจน เช่น บ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่ปีไหน หรือทำเรามีหลักฐานในการทำการค้า มีหลักฐานในการปลูกต้นไม้ปลูกเราสมมตินะคะ เราปลูกต้นยางพาราในพื้นที่ตรงนี้นะ ก็ต้องสืบให้ได้ว่าต้นยางพาราเนี้ยมันมีอายุถึงเกิน10ปีหรือไม่แบบนี้ค่ะ นี่ก็คืออยู่อย่างต่อเนื่อง จะอยู่แบบ5ปีแล้วย้ายออกแล้วมาอยู่ใหม่แล้วนับต่อเนื่องไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบนับให้ได้10ปีนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดเข้าหลักเกณฑ์5ข้อนี้ แสดงว่าคนไหนที่กำลังอยู่ที่ดินคนอื่น แล้วเข้าหลักเกณฑ์นี้5ข้อนี้ก็สามารถไปยื่น ครอบครองที่ดินปรปักษ์ได้ แต่สำหรับนะคะสำหรับเจ้าของที่ดินที่อาจจะมีคนไปอยู่อาศัยในที่ดินของเราเกิน10ปีในลักษณะแบบนี้ เราต้องฟังต่อนะคะ ว่ามีวิธีการป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาแบบฟ้องร้อง ครอบครองที่ดินของเรานะคะโอเค ทีนี้วิธีการป้องกันเมื่อกี้หลักเกณฑ์แล้วนะคะว่าใครจะสามารถมาฟ้องร้องได้ก็คืออยู่อย่างสงบและเปิดเผย อยู่อย่างต่อเนื่องจนถึง10ปี ไม่เคยมีข้อพิพาทใดๆ แล้วก็อยู่เสมือนหนึ่งเราเป็นเจ้าของสร้างประโยชน์สร้างประโยชน์บนพื้นที่แสดงให้เห็นว่าเราอยู่พื้นที่ตลอดแสดงให้เห็นว่าเราทำตัวเหมือนเจ้าของที่แบบนี้นะคะถ้าเกิดเข้าเกณฑ์แบบนี้ก็แสดงว่าเราสามารถไปฟ้องขอครอบครองที่ดินปรปักษ์ได้ อย่างพี่ท่านที่โทรมาถามอะค่ะเขาก็อยู่อย่างเปิดเผย ตั้งแต่เขาได้ที่ดินแปลงแรกไปเขาก็สร้างบ้านเลยสร้างบ้านอยู่เป็นครอบครัวจนกระทั่งลูกเรียนจบมหาลัยลูกมีงานทำแบบนี้ค่ะนี่คือเขาเปิดเผยจริงๆแล้วไม่เคยมีข้อโต้แย้ง แล้วเพื่อนบ้านก็เข้าใจว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของเขาแบบนี้นี่คือถ้าเกิดเขาจะฟ้องร้องเขาก็ฟ้องร้องได้เลยนะคะฟ้องร้องได้อย่างเปิดเผยเลยแต่โอเคเขาก็ใช้หลักการในการเจรจาเนาะคุยกับเจ้าของที่ดินเพื่อจะขอซื้อแต่ว่าการขอซื้อก็ต้องดูก่อนว่าราคาที่ขายอะค่ะเป็นราคาปัจจุบันหรือราคาตั้งแต่ซื้อตั้งแต่20ปีก่อนนะคะก็แนะนำเขาไปว่าก็ต้องเจรจาในราคาที่ซื้อมาตั้งแต่แรกหรืออาจจะมีส่วนเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเราได้ประโยชน์จากที่ดินมาตั้งแต่เริ่มต้นเราทำประโยชน์ในที่ดินของคนอื่นการที่เราจะไปให้ราคาตั้งแต่20ปีที่แล้วบางทีก็อาจจะทำให้เจ้าของที่ดินเสียโอกาสเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของราคาที่เขาต้องเจรจากันแต่ก็ยังดีกว่าการที่ต้องไปฟ้องร้องถูกไหมคะนี่คือเป็นวิธีการที่จะประนีประนอมอย่างดีที่สุดเนาะ โอเคสำหรับเจ้าของที่ที่มีที่ดินหลายๆแปลงนะคะเราไม่อยากจะเกิดกรณีนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าเกิดมีใครมาอยู่ที่ดินของเราอย่างแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือทำสัญญาเช่านะคะทำสัญญาเช่าให้ชัดเจนเช่าที่ดินเช่าทำสิ่งปลูกสร้างหรือเช่าใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องทำสัญญาเช่าอะค่ะอย่างสัญญาเช่าของสำนักงานที่ดินถ้าเกิดกรณีที่เราเช่ามากกว่า10ปีมากกว่า3ปีก็ต้องไปจดทะเบียนทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินนะคะจะได้สลักหลังโฉนดที่ดินเอาไว้ว่าเป็นการเช่าแบบนี้ก็จะปลอดภัยทั้งผู้เช่าและผู้ให้เช่าเราผู้ในฐานะเจ้าของที่ก็มีหลักฐานยืนยันว่าคนที่อยู่ปัจจุบันนะเช่าที่ของเขาแบบนี้ค่ะนี่ก็คือจะปลอดภัย 100% เลยและทำสัญญาเช่านะคะหรือหากเราไม่อยากไปจดทะเบียนไม่อยากไปจดทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ระบุเวลาชัดเจนระบุเงื่อนไขในการใช้ประโยชน์ในที่ดินที่ชัดเจนก็จะเป็นหลักฐานให้ ได้รู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยที่ดินไม่ได้ปล่อยที่ดินแบบไม่รู้ว่ามีใครมาอยู่นะคะแล้วคนที่มาอยู่ที่ดินก็จะอยู่ในฐานะที่คนเช่าไม่ได้ไปอยู่ที่ดินในฐานะที่อยากมาครอบครองที่ดินของเรานะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำได้หรืออีกมุมหนึ่งก็คือ มันตรวจสอบที่ดินของเราว่ามีการลุกล้ำไหมมีคนไปอยู่ไหมมีการไปทิ้งขยะไหมแบบนี้แหละค่ะนี่ก็เป็นการป้องกันอีกแบบนึงหรืออีกแบบนึงก็คือทำรั้วให้เรียบร้อย ทำรั้วให้ชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลที่3เข้าไปอยู่ในที่ดินของเราหรือเพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ไม่รู้ไปใช้ประโยชน์ในที่ดินของเรานะคะนี่ก็สามารถทำได้หรืออีกแบบนึงนะคะที่สามารถทำได้อีกแบบนึงที่เป็นหลักฐานชั้นดีในการที่จะป้องกันการครอบครองที่ดินในการครอบครองก่อนที่จะเสียที่การครอบครองปรปักษ์แบบนี้นะคะก็คือการที่เราไปจ่ายภาษีทุกๆปีเองด้วยตัวเราเอง การจ่ายภาษีตรงนี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งบ่งบอกว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของที่ดินนะเรายังแสดงความเป็นเจ้าของอยู่นะเราจะมีหลักฐานในอบต.ในเทศบาลในพื้นที่ค่ะว่าคนกอไก่นะที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลง10ไร่นี้นะไปจ่ายภาษีทุกๆปีเขาจะมีหลักฐานบอกจะมีเวลาที่เราไปจ่ายภาษีค่ะก็จะมีชื่อคนจ่ายจะมีเบอร์โทรจะมีที่อยู่ของคนจ่ายอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะเป็นหลักฐานอันดีได้เหมือนกันเพื่อไม่ให้ใคร มาอ้างสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินของเรานะคะแล้วอีกอันนึงนะคะที่สำคัญมากๆที่เรา เคยแจ้งไปแล้วก็คือเป็น สิ่งที่สามารถยืนยันได้อีกแบบนึงนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยทำเราใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยจะยื่นรังวัดสอบเขตเนาะการยื่นรังวัดสอบเขตในแนวแปลงที่ดินของเราทุกๆ5ปีทุกๆ7ปีแบบนี้แหละค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่จะยืนยันให้เห็นได้ว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นเรายังดูแลที่ดินของเราอยู่นะเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะนี่เห็นนี่ไงหลักฐานในการยื่นรังวัดสอบเขตเราไปรังวัดสอบเขตมาเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อ3ปีที่แล้วแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นหลักฐานอีกอันนึงที่ชัดเจนว่าเจ้าของที่ดินยังคงดูแลที่ดินอยู่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเพราะการที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ มายื่นต่อศาลว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์นั่นหมายความว่าเจ้าของที่ดินไม่เคยมาดูแลที่ดินเลยไม่เคยมาแสดงความเป็นเจ้าของที่ดินเลยไม่เคยแสดงหลักฐานใดๆไม่เคยแสดงความเป็นแบบเจ้าของที่จะมาดูแลที่จะมาใส่ใจที่ดินเลยแม้ว่าหลังโฉนดจะเป็นชื่อเขาก็ตามแต่ในหน้างานหมายถึงสภาพที่ดินจริงอะค่ะสภาพพื้นที่จริงอะเขาไม่เคยมาดูแลเขาไม่เคยมาทำรั้วเขาไม่เคยมาไล่คนเช่าเขาไม่เคยมาทำสัญญาเช่าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเครื่องบ่งบอกนะคะว่า ถ้ากรณีแบบนี้คนที่มาอยู่อาศัยโดยพลการเนี่ยเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะ ขอร้องต่อศาลในการครอบครองที่ดินปรปักษ์ได้ถ้าเมื่อถึงเวลานั้นนะคะเราอาจจะเสียที่ดินโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการจ่ายภาษีไม่ว่าจะเป็นการยื่นรังวัดสอบเขตไม่ว่าจะเป็นการทำรั้วหรือการทำสัญญาเช่าอะค่ะจุดเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นจุดที่สามารถอ้างอิงทางกฎหมายได้ว่า ในฐานะที่เป็นเจ้าของที่ดินเรายังดูแลใส่ใจที่ดินของเราอย่างถูกต้องอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ได้ปล่อยปละละเลยโดยที่ไม่รู้ว่าใครมาอยู่ที่ดินนะคะนี่ก็คือเป็นวิธีป้องกันนะคะหรืออีกมุมนึงนะคะ เราไม่ได้ทำสัญญาเช่าซึ่งคนเช่าอาจจะเป็นญาติกัน เราก็ควรจะต้องไปจ่ายภาษีเองหรือถ้าเราแบบอยู่ไกลไม่ได้ไปจ่ายภาษีเองสิ่งที่เราทำได้อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือพยายามที่จะหมั่นตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางอากาศหรืออะไรต่างๆในพิกัดที่เป็นแปลงของเราแล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานไว้บ้างเราจะได้รู้ว่าเนี่ยสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรมันเปลี่ยนเป็นอย่างไรเอ๊ะที่ของเรามันมีคนอยู่อาศัยแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นหลักฐานอย่างน้อยๆว่าเราไม่ได้ทิ้งที่ดินของเราให้คนอื่นดูอย่างเดียวนะคะนี่ก็เป็นอีกวิธีป้องกันนะคะเราใช้คำว่าป้องกันนะคะไม่ใช่มาแก้ไขค่ะแต่ว่าการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือถ้าเมื่อเกิดการฟ้องร้องกันแล้วอะค่ะเราก็ต้องหาวิธีการนะเนาะเช่นให้คนรู้จักบ้างหรือที่มาที่ไปของคนมาอยู่อาศัยแบบนี้ก็มันก็ค่อนข้างจะยากนะคะในการแก้ไขแต่การป้องกันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะท่านไหนที่มีความเกรงใจว่าคนอยู่เนี่ยเป็นญาติกันคนอยู่เนี่ยอยู่มานานอะไรแบบนี้ <coughs> ขอโทษทีค่ะซึ่งการทำสัญญาเช่าก็เป็นอีกง่ายที่สุดเลยในกรณีที่มีคนอยู่อาศัยนะคะอย่าลืมนะคะว่า เราไม่ได้รู้กฎหมายเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาอยู่เขาจะไม่รู้เขาอาจจะรู้ลึกๆอยู่แล้วแต่เขาไม่บอกเราเขาอาจจะกระหยิ่มยิ้มย่องหรือเขาอาจจะ เก็บข้อมูลเก็บระยะเวลาสะสมเวลาไปอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาอันควรของเขาแล้วไปฟ้องร้องอันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะของเขาได้ดังนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะทำสัญญาเช่าให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ได้มีเวลาไปจ่ายภาษีเองเราก็ทำสัญญาเช่าระบุไว้ในสัญญาค่ะว่าใครเป็นคนจ่ายภาษีระบุให้ชัดเจนไปนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของวิธีการป้องกันเนาะ เสร็จแล้ว สำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่ตกอยู่ในสถานะที่ไปอยู่ที่ดินคนอื่นแล้วอยาก จะยื่นในการครอบครองที่ดินปรปักษ์อะค่ะก็จะต้องมีการยื่นต่อศาลนะคะยื่นคำร้องต่อศาลว่าเราในฐานะที่คนอยู่อาศัยตรงนี้เราอยากจะยื่นครอบครองปรปักษ์เพื่อจะเอาที่ดินแปลงนั้นมาเป็นของเราแบบนี้ค่ะก็ต้องไปยื่นค่ะยื่นคำร้องแล้วก็แสดงหลักฐานการใช้ประโยชน์ในที่ดินแสดงหลักฐานการอยู่บนที่ดินมาตลอดระยะเวลา10ปีขั้นต่ำนะคะว่าเราทำอะไรบนที่ดินไปบ้างปีที่1ปีที่2ปีที่3ยิ่งเอกสารชัดเจนยิ่งหลักฐานชัดเจนมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งสามารถ เป็นน้ำหนักให้ศาลได้พิจารณาให้เราครอบครองที่ดินแปลงนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นขั้นตอนจริงๆแล้วความน่ากลัวของอันนี้ก็คือว่า ความน่ากลัวก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่เขาอยู่ที่ดินของเรามาเป็น10ปี แล้วเขาไปยื่นต่อศาลว่าเขาอยากจะครอบครองที่ดินแปลงนี้ความน่ากลัวก็คือว่าเจ้าของที่ดินนะคะถ้าไม่เก็บหลักฐานเอาไว้เนี่ยอาจจะเสียพื้นที่ไปโดยง่ายนะคะแต่มองอีกมุมนึงนะคะทุกท่าน ระยะเวลา10ปีอ่ะคุณจะไม่เคยไปดูที่ดินของคุณเลยเหรอคุณจะปล่อยที่ดินให้คนอื่นอยู่มาเป็น10ปีโดยที่คุณไม่รู้เรื่องเหรอนั่นแหละค่ะมันก็เป็นอีกมุมนึงให้เราได้คิดเหมือนกันนะคะว่าเจ้าของที่ดิน ต้องแบบ เฉยแค่ไหนหรือแบบไว้ใจแค่ไหนที่จะไม่ไปดูแลตัวที่ดินตัวเองถึง10ปีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบจะต้องชั่งน้ำหนักกันเหมือนกันนะคะมองในมุมอีกมุมนึงก็เหมือนว่ากฎหมายในเรื่องครอบครองปรปักษ์เป็นกฎหมายที่เอาเปรียบเจ้าของที่ดินถูกไหมคะแต่มองอีกมุมนึงก็คืออันนี้ไม่ได้ส่งเสริมนะคะแค่มองสองมุมเนาะมองสองด้านค่ะว่าบางทีคนที่เขาอยู่โดยไม่ได้คิดอะไรค่ะสุดท้ายเวลาเขาอยู่เขาสร้างหลักปักฐานที่นั่นเขาก็อาจจะมีมุมมองเหมือนกันว่าอยากจะครอบครองเพราะบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเจ้าของที่ดินเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะหรือเจ้าของที่ดินนะคะถ้าเราไปหมั่นไปดูที่ดินอยู่เรื่อยๆมันจะไม่เกิดกรณีนี้เราไปดูที่ดินอยู่เรื่อยๆเราไปเจอว่ามีคนมาอยู่อาศัยที่ที่ดินของเราเราต้องรีบนะคะต้องรีบอย่าปล่อยนะคะอย่าปล่อยเพียงเพราะคนนี้เรารู้จักอย่าปล่อยเพียงเพราะคนนี้เราไว้ใจอย่าปล่อยเพียงเพราะคนนี้เขาไม่รู้กฎหมายหรอกอย่าปล่อยแบบนั้นค่ะเพราะว่าวันดีคืนดีคนนั้นเขาอาจจะไม่รู้กฎหมายแต่ญาติพี่น้องหรือบุตรหลานของเขาเนี่ยเขาอาจจะรู้กฎหมายเขาอาจจะอยากได้ที่ดินของเราก็ได้ดังนั้นเจ้าของที่ดินต้องป้องกันนะคะการจ่ายภาษีควรจะไปจ่ายเองการยื่นรังวัดสอบเขตใดๆเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของที่ดินยังดูแลที่ดินของเราอยู่ยังใส่ใจที่ดินของเราอยู่ยังมีการไปตรวจสอบแนวเขตที่ดินของตัวเราเองอยู่นะคะทุกๆอย่างที่ทำธุรกรรมกับสำนักงาน กับส่วนราชการนะคะมันเป็นหลักฐานชิ้นดีชั้นดีไม่ว่าจะเป็นยื่นรังวัดสอบเขตไม่ว่าจะเป็นการจ่ายภาษีหรือแม้กระทั่ง การเข้าร่วมประชุมกับชุมชนต่างๆ หรือการตอบแบบสอบถามที่ชุมชนส่งมาหาเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ใดๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดได้นะคะ ว่าเรายังแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่มีที่ดินหลายๆแปลงเนาะอาจจะมีที่ดินต่างจังหวัด อาจจะมีที่ดินต่างอำเภอ อาจจะมีที่ดินในต่างหมู่บ้าน การที่เราไปทำความรู้จักกับผู้ดูแลหมู่บ้าน ผู้ดูแลในพื้นที่ เช่นอบต.เช่นผู้ใหญ่บ้าน เช่นกำนันแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นหลักฐานในการที่จะอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของที่ดินของเราได้นะคะ นี่คือเป็นข้อแนะนำสำหรับเจ้าของที่ดินนะคะ เราก็ไม่ได้แนะนำให้ใครที่จะมาอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของที่ดินของคนอื่นโดยพลการนะคะ เพียงแต่มันแค่มีบางกรณีเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบจะต้องไปตั้งใจดูอยู่ของที่ดินของคนอื่นเนาะ แค่แบบอย่างกรณีของพี่คนแรกที่เล่าไปอะค่ะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาก็ไม่รู้จริง เจ้าของที่ดินก็บังเอิญจำไม่ได้จริงๆอะค่ะ มันเลยเกิดกรณีที่มันจะเข้าแกลบในเรื่องของการฟ้องครอบครองที่ดินปรปักษ์เหมือนกันนะคะ แต่โอเค ก็ใช้การเจรจาดีกว่านะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเนาะ คนที่อยู่อาศัยในที่ดินของคนอื่น ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ควรจะต้องใช้การ เจรจาขอซื้อดีกว่าเนาะหรือขอซื้อถ้าเกิดเรายังไม่มีเงินก็ขอผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะมีวิธีการที่เราจะสามารถไปด้วยกันได้โดยที่ไม่ต้องเกิดการฟ้องร้องนะคะนี่ก็หวังว่าวันนี้ที่เราคุยในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านไหนที่มีที่ดินหลายๆแปลงเนาะการทำสัญญาเช่าการยื่นรังวัดสอบเขตการไปจ่ายภาษีด้วยตัวเองค่ะก็จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเรายังดูแลที่ดินของเรา อย่างปลอดภัยเราไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นมาอยู่บนที่ดินของเราโดยที่เราไม่รู้นะคะ นี่แหละค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่แบบว่า อยากได้ที่ดินสักหนึ่งแปลงเอาไว้ลงทุนระยะยาวเอาไว้ขายในอีก10ปี20ปีข้างหน้าแล้วไม่มีเวลามาดูแลก็มาซื้อที่ดินที่บ้านฉางได้นะคะท่านไหนที่ซื้อจากเราค่ะเราดูแลให้ด้วยนะคะก็สามารถไว้วานให้จ่ายภาษีให้ไว้วานให้ไปตัดหญ้าไว้วานให้หาผู้รับเหมาได้อันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็อยู่บ้านฉางอยู่แล้วนะคะก็สามารถดูแลที่ดินให้กับทุกๆท่านได้นะคะไม่มีปัญหาแล้วก็ยินดีบริการหลังการขายได้ด้วยนะคะสนใจที่ดินแปลงไหนในพื้นที่บ้านฉางก็ติดต่อมาได้นะคะมีทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่มีทั้งสำหรับทำบ้านมีทั้งสำหรับทำคอนโดทำร้านค้ามีให้หมดเลยค่ะขอแค่ลูกค้า แจ้งมาค่ะเรายินดีหาให้นะคะสำหรับที่ดินในพื้นที่บ้านฉาง ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับการครอบครองการยื่นฟ้องร้องหรือการเข้าข่ายการครอบครอง ที่ดินปรปักษ์นะคะก็หวังว่าหลายๆท่านที่มีที่ดินหลายๆแปลงหรือหลายท่านกำลังจะเจอปัญหานี้นะคะต้องป้องกันตั้งแต่ตอนนี้ต้องแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเราแก้ไขได้คือการแก้ไขวิธีแรกที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการเจรจาเนาะเจรจากับผู้อยู่อาศัยเจรจาเรื่องเงื่อนไขเจรจาให้ออกเจรจาให้เช่าหรือเจรจาเรื่องการจ่ายค่าชดเชยแบบนี้ค่ะทุกๆอย่างมันควรจะเริ่มจากการเจรจาอย่าไปจบที่ศาลเลยนะคะยกเว้นการไกล่เกลี่ยไม่ได้เจรจาไม่ได้ก็ค่อยไปที่ศาลแต่ว่าถ้าเกิดไปที่ศาลแล้วเจ้าของที่ดินนะคะต้องมีหลักฐานเพียงพอเหมือนกันเนาะต้องมีหลักฐานเพียงพอถึงจะไป หักล้างกับคนอยู่อาศัยได้เพราะคนอยู่อาศัยถ้าเกิดเขาตั้งใจที่เขาจะแบบ เป็นเจ้าของจะเอาที่ดินของเราจริงๆอะค่ะ บางทีหลักฐานเขาอาจจะแน่นหนากว่าเพราะเขารู้กฎหมายมากกว่าเราถูกไหมคะดังนั้นอย่าให้ถึงขั้นต้องไปแก้ไขอยู่ในขั้นป้องกันดีกว่าป้องกันตั้งแต่วันนี้ก็จะดีที่สุดนะคะเราจะได้ไม่เสียที่ดินไปโดยเปล่าประโยชน์เราจะได้ไม่เสียที่ดินไปโดยให้ใครก็ไม่รู้เอาไปนะคะเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะ โพสต์ข้อความไว้ให้อ่านในช่องนะคะเผื่อท่านไหนที่ หลังจากที่เราไลฟ์สดเสร็จอยากจะกลับเข้ามาอ่านก็สามารถทำได้ค่ะในช่องของเราก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการแบ่งที่ดินขายนะคะซึ่งปัจจุบันที่ดินที่เราแบ่งขายก็จะมีอยู่ด้วยกันจริงๆมี4ทำเลนะคะทำเลแรก2ทำเลแรกอยู่ที่บ้านฉางอยู่ที่ใกล้สนามบินอุตภเปาก็จะมีขนาดสำหรับรองรับสำหรับผู้ที่ต้องการที่ดินไว้ทำบ้านนะคะบ้านเดี่ยวเนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ210ตารางวาส่วนบ้านอีกอันนึงจะเป็นบ้านขนาดใหญ่เลยเป็นคฤหาสน์เลยก็ว่าได้ค่ะเนื้อที่อยู่ที่ เริ่มต้นที่1ไร่ค่ะอยู่ที่ใกล้หาดพยูนบ้านฉางตรงนั้นก็จะไร่ละ3ล้านนะคะส่วนที่อยู่สำหรับบ้านหลังเล็กบ้านเดี่ยวเริ่มต้นที่210ตารางวาก็จะอยู่ที่หลังโรงเรียน2ภาษาค่ะตรงนั้นก็จะ ใกล้โรงเรียนมีเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อยถนนสาธารณะกว้างที่8เมตรไฟฟ้าประปาครบเลยค่ะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทต่อตารางวานะคะส่วนอีกที่นึงที่เป็นพื้นที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเหมาะสำหรับการซื้อเก็บระยะยาว ที่ดินแปลงนี้นะคะสำหรับถ้าท่านไหนแบบเล็งเห็นการลงทุนระยะยาวอะค่ะเก็บไว้เลยค่ะ5 ปี 10 ปีกำไรหลายเท่าเลยก็ว่าได้เพราะอยู่ใกล้หาดแม่ลำพึงตรงนั้นเราขายเพียงแค่ตารางวาละ 4,990 บาทเองค่ะมีขนาดเล็กสุดคือ108ตารางวาราคาแปลงยกแปลงอยู่ที่ 590,000 บาทเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะนี่ก็คือความสวยงามของทำเลแล้วก็ความคุ้มค่าของราคาสำหรับท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของแล้วก็ถือครองระยะยาวสามารถติดต่อมาได้นะคะแล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมใกล้กับพัทยาค่ะขอโทษทีใกล้กับแหล่งนิคมที่อยู่ใกล้กับอีทันซีบอร์ดใกล้กับท่าเรือ แหลมฉบังนะคะก็อยู่ตรงตะเคียนเตี้ยบางละมุงตรงนั้นก็จะมี3แปลงเราแบ่งโฉนดแปลงย่อยแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งโฉนดแปลงย่อยของเราก็จะแบ่งอยู่ที่ขนาด130ตารางวานะคะแปลงหนึ่งก็อยู่ที่ จริงๆ130ตารางวามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามเลยค่ะแปลงนั้นเรามีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยแล้วก็มีถนนคอนกรีตภายในโครงการแล้วเรียบร้อยทั้งหมดเนื้อที่อยู่ที่3ไร่ค่ะก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเพื่อทำบ้านขายทำพูลวิลล่าขายนะคะเพราะว่าโซนนั้นนอกจากจะอยู่ใกล้กับถนนสาย7แล้วเนี่ยก็อยู่ใกล้พัทยาใกล้ที่จะไปท่าเรือแหลมฉบังใกล้ศรีราชาใกล้บางแสนแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ด้วยความที่อยู่ใกล้ถนนสาย7ใช่ไหมคะการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญบริเวณนั้นก็จะง่ายนะคะแปลงนี้เราขายไร่ละ5ล้านบาทนะคะท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้นะคะ โอเคในสีทำเลนี้ก็ชอบแปลงไหนทำเลไหนแจ้งมาได้เลยค่ะสามารถต่อรองได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะคุยเรื่องของการครอบครองที่ดินปรปักษ์ตรงนี้แหละค่ะเผื่อท่านไหนที่กำลังเจอสถานการณ์นี้นะคะสามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะว่ามีปัญหาแบบนี้แก้ไขแบบไหนนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดเลยก็คือเจ้าของที่กับคนอยู่อาศัยที่จะมาเรียกร้องครอบครองปรปักษ์นี้นะคะต้องเจรจาค่ะหาทางออกร่วมกันนะคะอาจจะทำเป็นสัญญาเช่าอาจจะทำเป็นจ่ายค่าชดเชยหรืออาจจะให้ย้ายออกมีระยะเวลากำหนดแบบนี้ค่ะก็สามารถทำได้จริงๆแล้วเจ้าของที่ดินก็จะมีอำนาจที่มากกว่าเนาะมี power ที่มากกว่ามีสิทธิ์ในการที่จะขับไล่ได้มากกว่าแต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะอย่าลืมนะคะว่ากฎหมายอันนี้ให้ ให้สิทธิ์ของคนอยู่อาศัยที่เกินกว่า 10 ปีด้วยเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราจะเรียกร้องสิทธิ์เราคืน เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่าปล่อยให้ระยะเวลามันทำให้การแก้ไขเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นนะคะ เราต้องแก้ไขในตอนนี้แล้วก็ป้องกันการเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้จะดีที่สุดค่ะ การป้องกันง่ายกว่าการแก้ไข การแก้ไขบางกรณีแก้ไขไม่ได้ยกเว้น ยอมเสียโดยปริยายแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะที่ดินแต่ละแปลงกว่าเราจะได้มาก็ ค่อนข้างใช้เวลาใช้หยาดเหงื่อแรงกาย <laughs> ใช้หลายๆอย่างแลกมาดังนั้นอย่าปล่อยให้คนอื่นมาชุบมือเปิบนะคะ ต้องแก้ต้องป้องกันนะคะ ป้องกันให้ดีที่สุดเนาะเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องของการครอบครองปรปักษ์นะคะสำหรับที่ดินที่เป็นโฉนดค่ะหวังว่าวันนี้ที่เราคุยกันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่าน เป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านในการไปป้องกันที่ดินของตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้นะคะเพราะเกิดปัญหาแล้ว อะไรต่างๆ มันจะตามมาเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโอกาสในการเสียที่ดิน หรือจะต้องไป เสียเงินในการที่จะต้องไปจ้างทนายอีกนะคะ เสียเวลาอีกนะคะ เพราะคนที่เขาจ้องจะเอาที่ดินของเรานะแน่นอนเขาก็ต้องมีข้อมูลมีอะไรต่างๆ เยอะแยะถูกไหมคะ ดังนั้น ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ดีกว่าไปแก้ไขนะคะสำหรับการครอบครองที่ดินปรปักษ์ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงไหนๆขนาดเท่าไหร่บนพื้นที่บ้านฉางใกล้สนามบินอุตภเปานะคะ ก็ติดต่อที่ช่องมาได้เลยนะคะ หรือสามารถลิงก์ไปที่สามารถกดไปดูตามช่องแอปสีฟ้าหรือแอปสีแดงได้เลยค่ะ มีหลายๆแปลงหลายๆทำเลโพสต์ขายอยู่ตลอดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ